สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจัตุรัสในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าซือกันนะครับ今天我们要学的内容是复句สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ยังคงอยู่ที่เรื่องของฟู่จื้อหรือประโยคความรวมในภาษาจีนนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาถึงประโยคความรวมประเภทที่ 5 นะครับเถียวเจี้ยนฟู่จื้อหรือประโยคความรวมแบบตั้งเงื่อนไข อนุประโยคหนึ่งตั้งเงื่อนไข อีกอนุประโยคหนึ่งบอกผลที่จะเกิดขึ้นตามเงื่อนไขดังกล่าว โดยต้องอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม คำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้เดี่ยวตัวอย่างเช่น只要只有除非一旦ตัวอย่างประโยคเช่น没有人会做只有王经理会ไม่มีใครสามารถทำได้ มีเพียงแค่ผู้จัดการหวังที่สามารถทำได้这件事除非你没有人知道เรื่องนี้นอกจากเธอแล้วไม่มีใครรู้อีกเลยคำแสดงความเกี่ยวเนื่องในประโยคความรวมแบบตั้งเงื่อนไขแบบใช้เป็นคู่ เช่น只要就只有才除非否则不不无论也任凭也既然也凡事都เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ只要王经理在，这个问题就可以解决了。ขอเพียงแต่มีผู้จัดการหวังอยู่เท่านั้น ปัญหานี้ก็สามารถแก้ไขได้แล้ว只有王经理帮忙，才可以解决这个问题。มีแต่ผู้จัดการหวังช่วยเท่านั้น จึงจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้除非王经理帮忙，否则这个问题解决不了。นอกจากจะต้องให้ผู้จัดการหวังมาช่วย มิฉะนั้นปัญหานี้จะแก้ไขไม่ได้不请王经理帮忙，不可以解决这个问题。ไม่เชิญผู้จัดการหวังมาช่วย ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้无论问题多难，王经理都可以解决。
ไม่ว่าปัญหาจะยากแค่ไหนก็ตาม ผู้จัดการหวังก็สามารถแก้ไขได้เสมอ任凭大家请求，王经理都不在乎。ไม่ว่าทุกคนจะขอร้องอย่างไรก็ตาม ผู้จัดการหวังก็ไม่สนใจทั้งนั้น既然王经理不帮忙，就自己解决好了。ในเมื่อผู้จัดการหวังไม่ช่วย ก็แก้ไขด้วยตัวเองแล้วกัน凡事需要帮忙的时候，凡事需要帮忙的时候，都可以找王经理。เวลาต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าเวลาใด ล้วนสามารถไปหาผู้จัดการหวังได้ทั้งนั้น ประโยคความรวมประเภทที่ 6 เจี๋ยเช่อฟู่จื้อ หรือประโยคความรวมแบบสมมุติ อนุประโยคหนึ่งตั้งข้อสมมุติ อีกอนุประโยคหนึ่งบอกผลที่จะตามมา โดยต้องอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม คำแสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้เดี่ยวตัวอย่างเช่น如果、假如、假若、假使、倘若、要是、要不是、不然、否则、要不然 ตัวอย่างเช่น如果他不想去，我自己去。ถ้าเขาไม่อยากไป ฉันจะไปเอง要不是他想去，我不会一个人去的。ถ้าไม่ใช่เพราะเขาอยากไป ฉันก็ไม่ได้ไปหรอก他不想来，不然你可以见到他。เขาไม่อยากมา ไม่งั้นคุณคงได้เจอเขาแล้ว คำที่ใช้แสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้บ่อย แบบใช้คู่ อย่างเช่น如果就假如就假若那么假使便如果的话就假如的话就要是的话就幸亏不然好在不然没有就没有如果说那么เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ如果明天天气不好，我就在家休息。ถ้าหากพรุ่งนี้อากาศไม่ดี ฉันก็จะพักผ่อนที่บ้าน要是明天天气好，我就去海边玩。ถ้าหากพรุ่งนี้อากาศดี ฉันก็จะไปเที่ยวที่ชายทะเล 幸亏有王经理帮忙，不然这个问题解决不了。โชคดีที่มีผู้จัดการหวังช่วย ไม่งั้นปัญหานี้ไม่สามารถแก้ไขได้没有王经理的帮助，就没有公司的今天。ไม่มีความช่วยเหลือของผู้จัดการหวัง ก็ไม่มีบริษัทในทุกวันนี้如果说王经理帮忙，那么这个问题容易解决。หากว่าผู้จัดการหวังช่วย อย่างนั้นปัญหานี้ก็จะแก้ไขได้ง่ายขึ้น ประโยคความรวมประเภทที่ 7 จวนเจ๋อฟู่จื้อ หรือประโยคความรวมแบบหักเห อนุประโยคหน้ากับอนุประโยคหลังมีความหมายตรงกันข้ามหรือขัดแย้งกัน โดยต้องอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม คำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้แบบเดี่ยวตัวอย่างเช่น 虽然虽然是但但是可可是却而然而不过只不过只是就是尽管固然仍旧反而其实ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ虽然是第一次见面，大家觉得很难忘。ถึงแม้เป็นการเจอกันครั้งแรก ทุกคนรู้สึกประทับใจมาก我们是好朋友，但是不常见面。พวกเราเป็นเพื่อนสนิท แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน小妹学汉语的时间不长，可是说得很好。น้องสาวเรียนภาษาจีนไม่นาน แต่ว่าพูดได้ดีมาก小弟学了3年汉语了，然而还不太会讲。น้องชายเรียนภาษาจีน3ปีแล้ว แต่ทว่ายังพูดไม่ค่อยเป็น他的汉语发音很准，只是懂的生词很少。การออกเสียงภาษาจีนของเขาชัดมาก เพียงแต่คำศัพท์ที่รู้ยังน้อย尽管是自己学汉语，他的发音像中国人一样。ถึงเป็นการศึกษาด้วยตนเอง แต่การออกเสียงของเขาเหมือนกับคนจีนเลย10年没见面了，他仍旧是老样子。ไม่เจอกัน10ปีแล้ว เขายังคงเหมือนเดิม听他说话像是中国人，其实他是泰国人。ฟังเขาพูดเหมือนเป็นคนจีน ที่จริงแล้วเขาเป็นคนไทย。
คำแสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้เป็นคู่ตัวอย่างเช่น虽然但是尽管可是固然却是而不是不是而是เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ虽然大家刚认识，但是感觉却像老朋友见面一样。ถึงแม้ทุกคนเพิ่งรู้จักกัน แต่กลับรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเก่าได้เจอหน้ากัน他是泰国人，而不是中国人。เขาเป็นคนไทยไม่ใช่คนจีน他不是中国人，而是泰国人。เขาไม่ใช่คนจีนแต่เป็นคนไทย ประโยคความรวมประเภทที่ 8 นะครับ 目的复句 หรือประโยคความรวมแบบแสดงวัตถุประสงค์ อนุประโยคหนึ่งบอกการกระทำ อีกอนุประโยคหนึ่งบอกวัตถุประสงค์ของการกระทำ โดยต้องอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม คำแสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้แบบเดี่ยวตัวอย่างเช่น为了是为了为的是好以以便以免以防省得免得ตัวอย่างประโยคเช่น为了更好地学好汉语，他决定去中国留学。เพื่อที่จะเรียนภาษาจีนให้ได้ดียิ่งขึ้น เขาตัดสินใจไปเรียนต่อที่ประเทศจีน请大家留下电话号码，好方便联系。ทุกคนกรุณาเก็บเบอร์โทรไว้ เพื่อสะดวกในการติดต่อ请仔细看，免得理解错了。กรุณาอ่านให้ละเอียดจะได้ไม่เข้าใจผิด ประโยคความรวมประเภทที่ 9 因果复句 หรือประโยคความรวมแบบเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน อนุประโยคหนึ่งบอกเหตุ อีกอนุประโยคหนึ่งบอกผล โดยต้องอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม คำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้แบบเดี่ยว ตัวอย่างเช่น因为由于是由于既然所以因此因而只好从而以致致使不免เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ因为天气预报说明天下雨，我不去海边了。เพราะพยากรณ์อากาศบอกว่าพรุ่งนี้ฝนตก ฉันจึงไม่ไปชายทะเลแล้ว 他想更好地学好汉语，所以决定去中国留学。เขาอยากจะเรียนภาษาจีนให้ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นจึงตัดสินใจไปเรียนที่ประเทศจีน王经理没空来帮忙，我们只好自己解决。ผู้จัดการหวังไม่ว่างมาช่วย พวกเราต้องแก้ไขเองแล้ว คำแสดงความเกี่ยวเนื่องที่ใช้เป็นคู่ตัวอย่างเช่น 因为所以由于因此既然就之所以是因为เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ 因为他常和中国人来往，所以汉语很流利。เพราะเขาติดต่อกับคนจีนบ่อยครั้ง ดังนั้นภาษาจีนจึงคล่องมาก由于没仔细看，因此误会了。เนื่องจากไม่ได้อ่านให้ละเอียด ดังนั้นจึงเข้าใจผิด既然宋希懂汉语，就请他给我们当翻译吧。ในเมื่อสมศรีรู้ภาษาจีน ก็เชิญเขามาเป็นล่ามให้พวกเราแล้วกัน之所以去中国留学，是因为想更好地学习好汉语。สาเหตุที่ไปเรียนที่ประเทศจีน ก็เพราะว่าอยากเรียนภาษาจีนให้ดียิ่งขึ้น ประโยคความรวมประเภทสุดท้ายนะครับร่างปูฟูจื้อหรือประโยคความรวมแบบอ่อนข้อให้กัน เป็นประโยคความรวมที่ค่อนข้างพิเศษประเภทหนึ่ง โดยในอนุประโยคแรกจะแสดงการยอมรับความเป็นจริงอย่างใดอย่างหนึ่งที่ได้สมมุติขึ้นมาก่อน แล้วในอนุประโยคหลังจะบอกความหมายแท้ที่ขัดแย้งกับการสมมุติข้างหน้าออกมา ทั้งประโยคในการดูคร่าวๆเหมือนจะมีความหมายอ่อนข้อให้ แต่จริงๆแล้วเป็นการเน้นย้ำในการแสดงทัศนคติ ความคิดเห็นที่ตายตัวอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยต้องอาศัยคำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องมาเชื่อม คำที่แสดงความเกี่ยวเนื่องเช่น 就算也就是也哪怕都即使也即便也固然也在也เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ就算明天天气好，我也不去哪儿。พรุ่งนี้ถึงอากาศจะดีก็ตาม ฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น即使明天天气好，我也不去哪儿。ถึงพรุ่งนี้อากาศจะดี ฉันก็ไม่ไปไหน 纵然明天天气好，我也想在家休息。ถึงพรุ่งนี้อากาศจะดี ฉันก็อยากจะอยู่บ้านพักผ่อน明天天气再好，我也想在家休息。พรุ่งนี้ถึงอากาศจะดีอย่างไรก็ตาม ฉันก็อยากจะอยู่บ้านพักผ่อน好了，这些就是我们今天学的内容，关于复句。เอาละครับ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่เราเรียนกันในวันนี้ เรื่องของฟู่จื้อหรือประโยคความรวมในภาษาจีน หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับฟู่จื้อหรือประโยคความรวมในภาษาจีนมากขึ้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอบหรือในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้จางเหล่าซือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ